ไปพี่น้อง การเดินทางเนาะจ้า เห็นปั๊มน้ำมันใดสวยๆ มีคาเฟ่สวยๆแน่นี่บ่โอ้ย ผ่านไม่ได้เลย เราต้องถ่ายรูปเนาะจ้า อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆเนาะจ้า ระหว่างทางเนาะ อันนี้ก็เป็นปั๊มน้ำมันที่มีคาเฟ่แล้วสวยงามเนาะจ้า ก็เลยพากันแวะมาถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอเนาะ เอาไปเดินทางต่อเลย เป้าหมายเราคือวันนี้มาที่วัดเจดีย์กลางน้ำเนาะจ้ะ จังหวัดจันทบุรีเนาะ นี่ก็เป็นทางผ่านเนาะจ้ะ ทางผ่านก็จะมีจุดชมวิวเนินนางพญาเนาะจ้ะ แต่ว่าเราบ่ได้แวะลงไปเนาะจ้ะ เราขี่ผ่านเลยไป เอ่อ มันจะอยู่ใกล้กันระหว่างจุดชมวิวเนินนางพญาแล้วก็เจดีย์กลางน้ำเนาะจ้ะ นี่แล้วเราก็เดินทางกันไปต่อเลย ระหว่างทางก็มีวิวทะเลสวยๆยามมื้อเช้าเนาะจ้ะ แสงตะเว็นกำลังขึ้นเนาะจ้ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมง เจ็ดโมงเช้าเนาะจ้ะพี่น้อง นี่เราก็มาถึง อันนี้ก็สิเป็นจุดชมวิวเนินนางพญาเนาะจ้ะ มองลงมาสวยงามมากเลย เห็นวิวเลย เห็นวิวทะเลเลย นี่ อันนี้คือทางขึ้นจุดชมวิวเนินนางพญานะจ๊ะ นี่เฮาอันนี้เฮาขี่รถผ่านซื่อๆเนาะเฮาบ่ได้แวะนี่ล่ะค่ะ อยู่ข้างบนเลยเนาะ ข้างบนสูงภูเขานี้เลย แล้วผ่านไปสักพักหนึ่งก็สิไปเจอเจดีย์กลางน้ำนะคะ อันนี้นี่ อันนี้คือบริเวณเนาะจ้ะบริเวณลานจอดรถเนาะ เขาบ่ให้เอารถเข้าไปด้วยจ้ะพี่น้อง เราจอดรถไว้ตรงนี้แล้วเราก็เดินเข้ามา นี่ก็จะมีสะพานไปอ่ากราบไหว้เจดีย์กลางน้ำนะจ๊ะพี่น้อง อันนี้เป็นยามมื้อเช้าเด้อจ้า เอาให้คุณผู้ชมฟังเสียงน้ำทะเลเนาะจ้าทั้งเสียงน้ำเสียงลมล่ะพี่น้องเอ้ย ไปไง ไปหน้าหนาวเนาะจ้า ไปหน้าหนาวลมก็แห้งนี่อันนี้ก็พระเอกของเฮาเนาะ นึกว่าเฮาสิถ่ายรูปให้ซั้นเดะ ไม่จ้า ถ่ายวิดีโอจ้า อันนี้ อันนี้คือน้ำใสมากเลยเด้พี่น้อง ใสจนเห็นโตปลาพู้นเด้จ้า สังเกตเบิ่งดีๆก็สิเห็นโตปลา มีปลาเล็กปลาน้อยเนาะ บรรยากาศดีดีกับน้ำทะเลสีครามเนาะจ้าพี่น้อง เพิ่งเคยเห็นนี่ล่ะ น้ำทะเลจันทบุรีเนาะจ้าพี่น้องนี่ อันนี้คือบรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะจ้า เก็บภาพบรรยากาศทะเลริมทะเลมาฝากเด้อ โอ้ย สวยงามหลาย ประทับใจทุกครั้งที่ได้ไปดื่มด่ำธรรมชาติเนาะจ้าเดี๋ยวฟังเสียงน้ำทะเลแล้วมีแฮงสู้ต่อซะตั่วพี่น้องเอ้ยไผได้เบิ่งคลิปนี้ก็ปานว่าได้มาเที่ยวน้ำทะเลพู้นเด้อจ้าแม่นุชเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเนาะ เก็บภาพให้อีหลาน้อยแหน่จักหน่อย เพิ่นอยากถ่ายรูป อุ้ยแม่มันจะหักไหมเพิ่นว่า เพิ่นไปนั่งสะพานเนาะจ้า ย้านแต่มันหักพู้นนะ เอาตัดภาพมาที่น้ำตกพลิ้วนะจ้าพี่น้องเฮาเที่ยววัดเจดีย์กลางน้ำแล้วเฮาก็เลยมาน้ำตกพลิ้วนะจ้ามันก็บ่ไกลกันปานใดเนาะ อันนี้เป็นน้ำตกพลิ้วโอ้ยสวยงามมากเลยพี่น้องนะอันนี้ก็น้ำใสติ่งลิงใสจนเห็นโตปลาพุ่นน่ะพี่น้อง เวลาเฮาหย่อนเท้าลงไปเนาะจ้าปลามันก็สิมาตอดมากัดเท้าเฮาเนาะนี่เป็นการสปาเท้าไปในตัวด้วยค่ะ ตัวใหญ่มันบ่ค่อยมาตอดดอกพี่น้องมีแต่ตัวน้อยๆล่ะมาตอดกินหนังตีนแตกเนาะเฮามาเที่ยวน้ำตกในช่วงฤดูหนาวเนาะจ้าพี่น้อง น้ำก็ยังหลายๆอยู่พู้นน่ะ โอ้ยใสติ่งหลิงจนเห็นโตปลา น้ำใสไหลเย็นเนาะพี่น้องจนว่าแม่นุชบ่กล้าลงเล่นเนาะมันหนาว น้ำเย็นมาก อาสิให้ฟังเสียงน้ำตกเนาะจ้า
พี่ระวังนะลูก กัดแล้วอดเล่นเลยอ่ะ
มื้อนี้แม่นุชก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันส่ำนี้เนาะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวแม่นุชสิพาไปเที่ยวอีกเนาะจ้า ฝากติดตามด้วยนะคะ